สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิว TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับก่อนอื่นก็เพื่อนๆก็มาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KMM-TH นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะครับเปิดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับก็สามารถจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะและก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะฮะ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยครับเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยโดยทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะมีอ่าหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับที่เราอยู่กันก็คือการกดออเดอร์นั่นเองเติมเงินอ่าบอกคำสั่งซื้อติดต่อแอดมินอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับแล้วก็ปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆจะกดที่ยอดเงินด้านนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือก็ได้นะโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับก็จะมี คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลยอ่าแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชูเพลย์อังเปา Wallet นะครับคริปโตเคอเรนซีสำหรับคริปโตนะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถนำมา แลกใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum ก็นำมาแลกได้นะครับ สำหรับการเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีช่องทางที่แตกแตกต่างกัน <coughs> สำหรับการเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันก่อนได้นะครับผมด้านขวามือของเพื่อนก็จะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินนะครับอยู่ตรงนี้เลย สำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะ ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับมาเลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับมาเลือกที่หมวดหมู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หาคำว่าเพิ่มวิวนะครับเพิ่มยอดวิวมาด้านล่างนะครับด้านหมวดหมู่และบริการนะครับเพื่อนๆมาเลือกที่ หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มยอดวิวนะครับมาด้านล่างบริการนะครับก็จะมีเรทราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปเพื่อนๆก็เลือกแล้วก็อ่าแล้วก็เลือกกันเลยเลยนะครับผมวันนี้ผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม มาด้านล่างนะครับลิงก์และปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์ของโพสต์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้า TikTok นะครับผมโดยวันนี้ผมจะเพิ่มเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะครับผมเป็นโพสต์ที่สองนะครับมีอยู่ศูนย์วิวนะครับโพสต์นี้เพื่อนๆก็มาที่เข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับ copy link post แล้วก็ มาวางที่ช่องลิงก์นะครับใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่ห้าร้อยวิวนะครับเมื่อเพื่อนกรอกครบแล้วนะครับผมก็ จะเห็นค่าบริการนะครับแล้วก็เวลาเฉลี่ยโชว์ขึ้นมานะครับเมื่อเพื่อนกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็น กล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะหากเพื่อนๆต้องการที่จะดูสถานะออเดอร์นะครับก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับออเดอร์จะสถานะออเดอร์จะอยู่ด้านขวามือนะครับคือว่ารอดำเนินการทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะดูประวัติที่ผ่านมาทั้งหมดก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นประวัติที่เราเคยกดกันไว้นะครับทั้งหมดเลย และถ้าเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินไม่เข้าหรือว่าบริการมีความล่าช้านะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับกดที่หน้าแรกนะครับหรือหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับมองมาที่ด้านขวาจะเห็นปุ่มติดต่อแอดมินนะครับคลิกเข้ามาก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินหากเพื่อนๆพบปัญหาก็ส่งเรื่องเข้าไปได้เลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆนะครับอชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับกดที่แนะนำเพื่อนนะครับทางด้านซ้ายมือมา copy link ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับอ่าห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะ แล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับ ในตอนนี้ที่หน้าโพสต์ก็มีอยู่ศูนย์วิวนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดวิวขึ้นหรือยังนะฮะ อ่าขึ้นมาแล้วครับผมจากศูนย์วิวนะครับขึ้นมาห้าร้อยวิวแล้วนะครับ โอ้ใช้เวลากันแป๊บเดียวเองนะครับเพื่อนๆอ่าและในบางทีนะครับอ่ายอดอาจจะเกินมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์ก็ชอบแถมให้นะครับผมอันนี้ขึ้นมาห้าร้อยเป๊ะเลยนะฮะ ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับก็ สามารถจิ้มเข้าไปในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ